สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีทำแคร่ไม้ไผ่นะครับ ที่สำหรับแม่ค้าหรือว่าพ่อค้าตลาดนัดนะครับ อ่าส่วนด้านหัวมันนี่นะครับ ก็ผูกยังไงก็ได้นะครับ ด้านหัว อ่าผูกให้ตายไปเลยครับ ไม่ต้องให้ขยับ จะสวยไม่สวยก็ได้นะครับผมไม่เป็นไร โดยที่เราใช้เชือกเส้นเดียวนะครับ นี่คือที่ผมทำมา อย่างแรกครับ ไม้ไผ่เอาไว้ใต้เชือก จะทำมือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ ให้เชือกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สอดคล้องมา อ่าให้เชือกเส้นนี้นะครับ ให้มันชิดกับ ปมตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาสอดใต้ไม้อีกทีหนึ่ง อ่ะ มันก็จะเป็นแล้วก็ดึง ดึงให้ตึงครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้ตรงนี้ไม่มีช่องว่างน้อยมากที่สุดนะครับ พอเสร็จแล้ว แล้วก็ ม้วนครับ อ่าเชือกตัวนี้ให้อยู่ด้านล่าง มาคล้องกับตัวนี้เลย อ่าคล้องเสร็จแล้วก็ดึงให้ตึงครับ พอดึงให้ตึงแล้วมันก็จะได้ลักษณะ แบบนี้นะครับ มือเดียวอาจจะไม่ถนัดทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ จะเชือกใหญ่หรือเชือกเล็กไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าตรงนี้ส่วนมากเราจะไม่ได้วางอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ให้อยู่ริมๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเรามาใส่ประมาณแถวนี้นะครับถ้าเกิดบางบางท่านอาจจะตั้งขวด มันจะล้มได้ เพราะว่าตรงนี้มัน มันพื้นมันไม่เรียบนะครับ บางคนอาจจะใช้เชือก เส้นเล็กๆนะฮะแต่ผมใช้เชือกใหญ่ ความห่างก็จะประมาณนี้ เชือกเล็กมันก็จะถี่หน่อยก็จะ ชิดแบบนี้เลย นะครับ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ